ไปล่ะ
สวัสดีค่ะ
อะ
เสียงอีสานพะนะ
เจ้าเลยสิมาเบิง
โอ้ โอ้ยก็ว่าสิมาเบิ่งแล้วขี่มอไซค์มาโลดแล้วข่อยอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาโลด
อืม
คือบ่ฝากไว้
ฝากไว้หาสิแตกบอกของหาของห่วง
ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนครับครับอาวแท็กซี่
จ้า สวัสดีจ้า แม่ยายจื้นเพชรบ้านแพงตะกอนกับแม่ยายจื้น ดอทคอม นั่นล่ะพี่น้อง
ครับมื้อนี้มีโอกาสดีครับมาทางอำเภอเพ็ญก็เลยแวะมาหาน้องหานุง
จ้า
นะครับโอ้น้ำหายากเนาะสร้างเผือกนี่เนาะ
อะ บอกว่าแต่เจ้าข่อยกันน้ำหายากคือกันส่วนสิพ่อ
โอ้ย แวะมาหายายจืนครับ
บ่ จ้า
ยายจืน ดอทคอม นะครับนักแสดง ตลกดังจาก อดีตวงเสียงอีสานครับพี่น้องนี่ละโตจริงๆสืบทอด
สืบ สืบสืบทอดเนาะเป็นคันเป็นคันเป็นตอนเนาะว่าแล้วกันผมเป็นคนมักเอ่อคณะของอีพ่อนพดลอยู่เด้เพชรพินทองไปเรียนอันอยู่โรงเรียน
แมนแมนแมน อื ม ครับ
ไล่งัวไล่ควายเข้าบ้าน
โรงเรียนไหนล่ะ
โรงเรียนโน้นหวายแม่
เอาตี
บ้านเกิดแม่บัดนี้ฝนมาลมมาบ่เล่นซ้ำแม่
<laughs>
ไห้แม่เอาเคยมีบ่คนบ่ได้เบิ่งดนตรีบ่ได้เบิ่งแนวอยากมักน่ะ
ให้วะดิ
ไห้ เป็นหยังคือบ่เล่นไปด่าเขาพร้อมอยู่หน้าประตูเขาเก็บสังกะสี
เออ โอ้ยบอกกินมันก่อน <laughs> อามื้อนี้ก็อยากมาถามแฟนคลับก็อยากฮู้ มีโอกาสก็แวะไปถามยายจื้นในเด้อว่าซั่น
แฟนคลับว่า
แฟนคลับว่า
อืม
บัดนี้ก็อยากฮู้ว่ายายจื้นนี่ชื่อแท้ๆตั้งแต่เกิดมาในบัตรประชาชนแล้วก็เกิดอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใด
เออ อ่า จ้า
เป็นหยังจังได้เข้ามาเป็นศิลปิน
นั่นนั่น
เดี๋ยวโด่งดังปานนี้
เออเออ
เออข้องใจ แฟนเพลงแฟนหมอลำแฟนตลกของเสียงอีสานมาตลอดจนมาฮอดเดี๋ยวนี้
อ่า จ้า
เสิร์ชสละละ
<laughs> เริ่มแรกเป็นลูกของแม่เออพ่อแม่เนาะพ่อพ่อแม่น้ำเนาะ
อ๋อทั้งพ่อแม่นั่นเลย อืม
<laughs> อันพ่อแม่นั่นอยู่ทางบ้านโน่นหวาย
อืม
อืม
ตำบล
ตำบลโน่นหวายอำเภอหนองวัวซ้อจังหวัดอุดร
คนหนองวัวซ้อตัว
หนองวัวซ้อเด้บ้านโน่นหวายห้วยไร่กุดบักไฟขีดทั้งพุ่นล่ะ
อืม บอกถามแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปล่าไป
ว่า
หนองนั่นเป็นยังยังเอิ้นหนองวัวซ้อ
แต่กี้แต่ก่อนมันเป็นบวกหนองอยู่หั่นอันนี้เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
ที่
พี่น้องผู้เพิ่นไล่ควายไล่งัวมาจากโน่นสังแน่จากอันหนองบัวลำพูจากทางอันสามขา
เออ
เออแถวเอ่อบ้านนิคมหยังเขาเจ้าสิเอาไปไสมาไสต้องไปโฮมกันอยู่หั่น
อืม
แต่กี้คนบ่มีควายมีแต่งัวเด้
มีแต่งัว
เขาเอิ้นน้องนั่นน้องวัวซอคืองัวมาซ้อกันอยู่หั่น
โอ้
คล้ายๆเขาเจ้าย้ายบ้านย้ายซองเนาะแต่สมัยก่อน
นี่คือที่มาอำเภอหนองงัวซ้อ
ที่มาหนองวัวซอ
จบแค่นี้ต่อไปพัน
เพิ่นเว้าสู่ฟัง บ้านนี้อีพ่ออีแม่นั่น
ลูกพ่อแม่
พ่อแม่นี่
มีจักคน
<laughs> แม่แม่มีผู้เดียวแต่ว่าพ่อบ่ฮู้
ว่าที่
<laughs> แม่เป็นคนบ้านฝางเด้
<laughs> ฮะ
แม่เป็นคนบ้านฝาง
ฝางไหน
บ้านหนองแวงแม่
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงบ้านโศกแม่
เอา หนองแวงบ้านฝางอำเภอบ้านฝางอะนะ
อำเภอบ้านฝาง
ว้าย
แม่ใหญ่ผ้าใหญ่มาอยู่โน่นไหว
พี่
พ่อเป็นคนยโส
เอา
ทั้งอำเภอคำเขื่อนแก้ว
อ่าลูกครึ่ง
เกิดความ <laughs> ลูกเครื่อง
ครึ่งยโสครับครึ่ง
ลูกคนละหมองคือว่าแล้วว่า
เออเออ
วันนี้เพิ่นอ่าพ่อนี่เพิ่นก็เลยวัดอ่าเขาเอิ้นว่าย้ายคือกัน
อื
ย้ายไปอยู่นำแม่ป้า
ม ครับ
ไปเกิดความหัก เกิดความหักระหว่างพ่อกับแม่
อืม เออเออเออ
อันนี้ก็สิแม่นคือจังที่เฮาหักกันกับเมียนี่ล่ะเนาะ
แมนแมนคือกันนั่นละ
อันนี้เว้าให้ฟัง
เออ
เลยได้ลูกได้เต้าลูกยายจื้นนี่นายสถิตได้บัดนี้
อืม ซื้ออีหลี
ตั้งชื่อนายสถิตเด็กชายสถิตช่างชัย
สถิตช่างชัย
ครับ
ซื้อในบัตรประชาชน
ครับเป็นบุตรคนที่ หนึ่งสองสามสี่
อืม
คนที่สี่
คนที่สี่
จ้ะ
ทั้งหมด
ทั้งหมด เจ็ดคน
เจ็ดคน
มรณะหรือว่า
อืม
สูญหายจากโลกผู้หนึ่ง
ไปคนหนึ่ง
น้อง
อืม
แล้วก็มีไอ้แต่น้อยละอีแม่ว่าสู้ฟัง
อืมอืมอืม
นั่นแหละก็เลยเป็นคนที่สี่เดี๋ยวนี้
เออบัดนี้ออกจากท้องแม่เรียนจบ
เรียนจบปหก
การศึกษาพอ
อยู่บ้านโนนหวายนั่นแหละ
โน่นไหว
ครับเรียน
มาใหญ่ มาใหญ่อยู่บ้านโน่นไหว
ใหญ่อยู่บ้านโนนหวาย
เกิดที่บ้านโน่นไหว
เกิดอยู่บ้านโนนหวายพ่อแต่เขาสิบห้า
อืม
เพิ่นพาไปลงเรืออยู่แหลมฉบัง
ไปลงเรือ
อยากไปเฮ็ดงานออกโรงเรียนไปแล้วเฮ็ดจังไดบ่มีบ่มีรายได้
ลงทะเล
ครับอยู่แหลมฉบัง
แหลมฉบัง
ย้อนหยังฮู้จักบ่
ว่าย้อนหยัง
เดี๋ยวเบิ่งครอบครัวแล้วก็ไปเช่าที่เพิ่นอยู่ไปอยู่ตูบต่อเหล้า
อืม
พวกเอี้ยพวกอ้ายก็พากันขอข้าวปั้นเด้ขอซื้อข้าวบาท
อืม อืม อืม
ไปขอข้าวปั้นบ้านเสาเหล้าแน่บ้านห้วยไร่กุดบักไฟ
อืมอืม
ผู้ผักหอม ไปเบิด บาดนี้มาเห็นความทุกข์ความยากเก็บความรู้สึกไว้
อืม
พอแต่อายุสิบสี่สิบห้าอยากไปลงเรือ
โอ้
มีงานเพิ่นเอิ้นว่าไปลงเรือสามสิบห้อง
อืม
เรือใหญ่อยู่หันกับบรรจุคนได้สามสิบคน
โอ้
ก็เลยไปอยู่ได้ บ่ถึงปีได้สี่เดือน
ลงเรือ
ลงเรือไปนั่น
ลงเรือนี่ขี่ไปเล่นในซื่อให้ไปหยัง
บ่เหลวไปจับป่าลงอวนดำแหม
เอาที่
ไปเป็นลูกเรือเขา
ว่ามันลงเรือไปเที่ยว ว่ามันเรือท่องเที่ยว
บ่ละอันนั้นฟรี
ที่
เออบัดนี้หลังจากหัน ขึ้นไป ออกจากอันเรือแล้ว
เออ
ว่าเงินก็บ่มี
เออเออ
เพราะว่าขึ้นขึ้นเรือแต่ละเที่ยนี่มันสิคือว่าแล้วเนาะวีคหนึ่งก็หกเจ็ดร้อย
อืม อืม
บาดนี้ ว่าว่าซั่นหางานเฮ็ดกันนะคิดเห็นความทุกข์ความยากของพ่อแม่ไหนๆเฮาก็บ่ได้เรียนต่อแล้ว
อืม
บาดนี้ก็เลยไปอยู่มหาชัยวัดแถววัดโกกาก
มหาชัย โกกาก
วัดโกกากแถวมหาชัย
บ่ บ่จักหรอกว่า
<laughs> ป้าได้เคยไปอยู่เด้เนี่ย
เคยไปอยู่มหาชัยวัดมหาชัยไปอยู่
<laughs> นั่นละนั่นละ
เออ
บัดนี้ก็เลยอยู่หันได้สามเดือน บ่ได้ไปไปเฮ็ดงานโรงงานพลาสติก
ไปเฮ็ดหยังไป
ไปตากพลาสติก เขาภาษาหาซื้อว่าซั่นง่ายๆคันแม่นเดี๋ยวนี้ก็ซื้อของเก่า
ตากพลาสติก อืม
แต่ว่าอ่ามองมองยายจืนเฮ็ดนั่นเพิ่นไปพูนไปอัน อ่าซื้อน้ำโรงงาน
อืม
อยู่แถวกระทุ่มแบน
ครับ
แถวพู้นล่ะไปซื้อน้ำโรงงานเป็นพลาสติกแน่เป็นกระดาษเป็นลัง
อืม อืม
เอามาแล้วมาตากแล้วมาคัด อยู่บ่ได้เงินก็บ่ได้
เออ
มันถูกเนาะสิบห้ามื้อจ่ายเทื่อหนึ่ง
สามร้อย ที่มามือใจ
เงินเดือนบ่ถึงพันแหม่
โอ้
เฮ็ดจังไดน้อบาดนี้วะตัดสินใจเมื่อบ้าน
กลับมา
กลับมามามาเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิม
บ้านโน่นไวเด้ บ้านโน่น
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มีควายเด้ตะกี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นอนอยู่ทงนา
ครับ
นอนอยู่ทงนาอยู่กับพ่อใหญ่เลี้ยงควายอยู่ทงนาทงนา
อืมอืม
เลี้ยงอยู่สองสามปี
อืม
กับเอี่ยกับอ้ายเปลี่ยนกันแน่
ครับ
บาทนี่ผู้หน้านี่
อืม
น้าเติมเนี่ย
หน้าเติม
อันว่าเป็นเซียวกับพ่อแหลมพ่อใหญ่แหลมเนี่ย
หน้าเติมเนี่ย
น้าบุญเติมเนี่ย
อืม
จำปาเลิศเนี่ยนามสกุลจำปาเลิศเด้
ครับครับ
บาทนี้เพิ่นก็เป็นคน มักหมอลำตะหน่อย เลี้ยนล่ำเลี้ยนฟ้อนฮัดฟ้อน อาจารย์อาคมแหม่อีพ่อคมแหม่บ้านฟางบ้าน
บ้านน้องแวงน้องแวงน้องแวง
หนองแวงแหม่ นั่นละอาจารย์เพิ่นน่ะ
บ้านแม่เจ้า
บ้านมีแม่ก็จังว่าง่ายๆจากคุณมาเลย
อาคมศิลป์
แม่นครับหน้าก็เลยว่ามึงสิมาเล่นอยู่บ้านบ่ได้กูเป็นหมอลำมึงต้องเป็นหมอลำเอ้าขอลำบ่เป็นได้หน้าซั่น
อืม เออ
ลำบ่เป็นกูก็เห็นมึงออกแสดง
เออ
เพราะว่าหยังอยู่โรงเรียนนี่หนึ่งละวันครู
เออ
วันเด็ก มีกิจกรรมอยู่โรงเรียนเด็กชายสถิต
เออ
ไปเอิ้นมาเดี๋ยวนี้
เออ
ไปเอิ้นมากีฬาก็บ่เล่นหยังนำเขาดอก
เออ
สิงคโปร์ฟางแหม
เออ
เต้นอยู่อันนั้นแล้วก็กองเชียร์
เออ ของเชียร์
เห็นอ่อนแอนแล้วว่าสิเป็นกระเทยเบิดละกูเห็นอ่อนมึงแสดงออกไปไปน้ำกูจัน
เออ เออ
มาอยู่กับแม่นกน้อย
เออ
หน้าผ้าเข้าไป วงเสียงอีสานราคาสามหมื่นห้า
วงเสียงอีสาน
ช่วงนั้น เวทียังอาศัยน้ำวัดก็มีแล้วก็เวทีเฮ็ดเองเสาหาหกต้นเป็นคอนวอยอยู่ห้าปีพุ่นที่บ่แม่นธรรมดาคอนวอยของพ่อหลอดนี่ไม่ใช่หน้าที่คือซุมื้อนี้
อืม
รวมกันหมดบ่ว่าเจ้าสิเป็นนักร้องหมอลำบ่ว่าเจ้าสิเป็นหยังต้องซอยกัน
ซอยกันเฮ็ดซอยกันเก็บ
ครับ
คือเพชรพินทองก็แบบเดียวไปอยู่ที่แรกก็ได้เก็บของคือกัน
ครับ นั่นล่ะ
ได้เก็บของเก็บหยังซอย
เจ้าสิมีหน้าที่หยังก็สร้างเจ้าสิเป็นพระเอกก็ตาม
ก็สร้าง ซอยกัน
ซอยกันหมด
เออ
นี่มันหัวก็มาเริ่มวัง เอ่อได้อัดซีดีเนี่ย จังมาแยกหน้าที่
อยู่เก็บของเก็บหยังซื่อๆนี่จักปี
ห้าปี
ห้าปีเต็มๆ
ครับ
บ่ได้จับไมค์ฮ้องอิหยังบ่ได้ว่าหยัง
โอ้อยากอายเสียงเจ้าของคือหยังนี่
อ๋อบ่ได้จับไมค์
บ่ได้จับไม่สาเหตุหยังวะติ
เป็นจั่งใด
จังได้เล่นเป็นตลกบาดเนี่ย
จั่งได้มาเล่นเนาะ
เป็นคนเฮ็ดให้หมู่ม่วนอยู่หลังฮ้านแหม
อ๋อ
บัดนี้อัน อันมื้อนั้นไป เล่นอยู่ภูเขียว บ้านหยังบ่จำบ่ได้แต่ว่าเขาแห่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 พระเวทมา
อา
ไปเห็นอัน คนเดียวดาวไหม เห็นไหม
เออ
นั่งอยู่ข้างกำแพง ไปยืนมันอยู่ข้างวัดนั่นล่ะ
เออ
ออกไปเบิ่งขบวนเขาเจ้าอันไปแห่กันนะว่าซั่นแห่กันพระเวทแห่หยัง บาดนี้ ไปยืนอยู่อันประตูทางออก
อืม
แกไปจักย่างมาจะใส่บุ
เออ
มาเอามันสิท่านหมู่ติเลยว่าจังซี่
เออเออ
ตกยามมื้อแลงมามื้อนั้นหลังจากเพิ่นแห่แล้วก็เลยมาสอนให้หมู่เบิ่งอยู่หลังฮ้าน
อืม สอนหมอนั่นนั่นเถอะ
สอนหมอเดียวดาวเดียวดาวนั่นน่ะเขาเอิ้นบักเดียวดาว
อืม บักเดียวดาว
เอ้ยย่าง แต่บ่บ่น้ำหมู่ดอกน้ำลายนี่เฮ้ยเต็มเลยคนพิการเนาะ
เออ คนพิการ
มาสอนมา มายางมาสอนให้หมู่เบิ่งอยู่หลังฮ้านน่ะหมู่ก็ก็หัวหมู่กันไว้นำกันน่ะ
เออ เออ
คือบ่บอกคือบ่ขอแม่นกเล่นตลกว่าซั่น
เออ
โอ้ยเล่นบ่เป็นดอกบ่กล้าซั่นสิเฮ็ดอีหยังว่าซั่น ซุ่มก็บ่กล้าไม่ บาดนี้ มีคนไปบอกแม่นก
ว่า
ว่ายายจืนโอ้อัน บักทิดเนี่ย
เออบักทิดนี่
บักทิดตะกี้เอิ้นบัก
บ่บ่ทันมียายจื้น
บ่ว่าบ่ทันมียายจืนบ่ทันมียายจืน
เออ
บักทิดมันเฮ็ดให้หมู่หัวอยู่หลังฮ้านนั่น คือบ่ให้มันเล่นตลกนำได้แม่แต่มันเฮ็ดอีหยังว่าซั่น
เออ
มื้อนั้นแม่นกมาอั่น มาเก็บเวทีนำกัน
อืม
ผมไปเป็นคนเก็บหลักผ้าล้อมหลังเวที
อืม
แบกไปสองอันเนาะจับจังซี่แหละแล้วก็ย่าง <laughs> ลอยนั่นล่ะ ย่างลอยซุมเฮ็ดอยู่นำกันหัว ขวัญหัวขวัญทั้งเฮ็ดงานทั้งหัวขวัญไม่ใช่นกเหลียวเห็นบักห่ามึงว่าซั่น คันมึงเล่นล่ะมึงดังแล้ว
เออ
บักก้าวนอกเตาว่าซั่น
เออ
ด่าผมน่ะผมก็อายแล้วบาดนี้
เออ
ก็บ่ปากบ้า เบิ่งกันหน้ากันมื้อสองสามมื้อพุ่นนี้
อืม
สองสามมื้อมา แต่งตัว หมู่เขาไปบอกแม่นกแม่นกว่าซั่น อันมื้อนี้ ตลกผู้ใหม่มาเด้อผู้ใดบักทิดว่าซั่นมันแต่งตัวแล้วว่าซั่น
เออ
พ่อใหญ่ยงก็ว่าเอาให้มันขึ้นเรียนโลดว่าซั่น
แต่งสุดหยังสุดแรก
อันชุดอัน เสียมักกะแลงเสียเสียธรรมดามัดจุกมัดจุกสองอันตะกี้ผมยาวเด้
อ่าเออ
คนบ่อยมันบ่มีเวลาไปตัดผมเนาะงานซุมื้อผมยาวมัดผมแกะแล้วบัดนี้ก็ไปหาสินหาหยังมาใส่แก้มแดง
อืม เออ
คิ้วโกงเขียนขออันนั้นให้เขาแต่งให้
อืม อืม
อันแต่งอยู่ในรถเด้บ่กล้าแต่งใส่ไฟ
อืม
อยู่เทิงรถอันคอนวอยน่ะเขาจอดอยู่ข้างเวทีน่ะเอากระโปรงมาตั้งแหมเห็นเจ้ากะอันเขาเจ้าว่ากระเทยมันแต่งหน้าอยู่ในป่ากระโปรงมาตั้งเอาเทียนมาตั้งเอากระแว่นน้อยแว่นแตกลงมาเฮ็ดแต่งแล้ว แม่ยายยงเพิ่นก็ฮู้ว่าสิขึ้นเล่นแม่นกก็ฮู้ว่าสิขึ้นเล่นว่ามีตลกบักทิดสิขึ้นเล่นตลกว่าซั่น
เออ เออ เออ
คู่ใดเขาก็ท่าเบิ่งหมู่ก็ท่าเบิ่ง
อืม
บ่กล้า
บ่กล้าอีก
พอยายยงท่าว่าซั่นลงมาด่าว่าซั่นบัดนี้มึงอย่ารอให้กูท่า ใครว่าสิออกไปสิออกไปก็บอกเฮ้ยว่าซั่น
เออ
อย่าได้โมเกอร์แม่คันสิเล่นนั่นน่ะว่าซั่น
เออ
ด่าแล้วก็ย่างขึ้นทั้งรถเจ้าของเซ้ยอ้าว ถูกด่าอีกแล้ว เฮ็ดจังไดน้อว่าซั่น มาเล่นอยู่บ้านไผ่น้อยขอนแก่นจำได้มื้อนั้น
อืมมื้อแรก
ออกจากหันมาได้สามมื้อสี่มื้อพุ่นเด้
อืม
เอาอีก บ่ต้องบอกไผบัดนี้
โอ้แต่งอีก
หมู่ก็อยู่นอนอยู่นำกันในรถเขาก็ว่าโอ้ยจ้างมันก็บ่กล้าออกไปแต่งซื่อดอก
เออ
เออกูสิแล่นออกไปเลย
แต่งคือเก่าแล้วว่าติ
กระช่างแต่งเก่าคิวโกงคือเก่าล่ะเก็บเสียน้ำมันนั่นล่ะเออสินหางเครื่องเนี่ยเอามายืมเนี่ยมัดใส่แอวเออขึ้นไปก็เฮ็ดเป็นพันๆขึ้นมาให้เป็นคือกระโปรง
เออ
แม่ยายงซบจังหวะเราสิเล่นประจำมุกนี่ฟังตลอด
เออเออ
ลูกกูว่า ไอ้ยังยังอ่ะบ่ ลูกกูคันบ่ตายนั่นน่ะบ่คุ้งฟ้าเหลือศอกเดียวตัวนั่นแหม่
อืม
เออเหลืออีนึงกูเต็งตะกูเต็งมันบ่ตายไปหาจกทางขยะอยู่ไสบุพะซั่น
เออ
จังหวะหมอพอดีไปแบบนี้เลยแหละ
แล่นไปเลย
แม่ แม่จ๋า คนนี่ฮ่าเติมเลย
เออ
แม่แม่ยงกับมันถอดเกือบได้แน่มึงอย่าเข้ามาหากูเด้อ
เออ
มึงอย่าเข้ามาใกล้กูเด้อเออทีมเกือบได้มึงเห็นว่านี่ว่าแม่หนวดปลาหมึกได้เราก็เว้าตามตามหมู่ของเราที่เคยเล่น
เออ เออ
มึงเด้อกัดกูนะ
โอ้ยเว้า
แม่มึงดิเนี่ย
เว้ากะเว้าซื่อๆอย่าเล่นของนอกโลก
ที่หยังของนอกโลกอะ
ดาวเทียมนี่ดิ
แม่แม่แน่แน่มึงกัดกูเด้อได้คำเดียวแม่แม่แต่ว่าบ่ไม่เอาไม้ใส่ปากหันหนี
โอ้
เพิ่นก็เลยบอกว่าใช่ไหมแม่เอิ้นแม่นั่นให้ถือไม้บาดนี้ว่าซั่นแม่ได้คำเดียวแม่
เออ
แม่ มาจะใส่ตั้งชื่ออีลอยบาดเนี่ย
อีลอยที่แรกอ่ะ
ตั้งชื่อเลยอีลอย
โอ
เป็นชื่ออีลอยอีลอยอีลอยมาตลอดบาด
้ บัดนี้ได้เป็นซื้ออีจื้นเด้บัดนี้
ยามมื้อเช้าคน มาถามหาเอาเพิ่นมาเลี้ยงจังใดอยู่จังใดไผเป็นผู้เบิ่งเล่าผู้เป็นลอยมื้อคืนนี่แม่ว่านะ
เออที่ ที่มันอยู่ไสวะติ
เพิ่นย้านแบบว่าคนเป็นพิการจังซั่นเอามา
โอ้
ยามกินยามอยู่อยู่จังใดนอนจังใดไผเป็นผู้เบิ่ง
ฉันลำบากกูจะบ่มีผู้เทคแคร์
ย้านลำบาก
เขาเจ้าว่า
กันนั่นเด้มันเห็นเวทีอยู่นั่นเพิ่นน่ะ
เออ
เอ้า ผู้นี้ติมาเฮ็ดคือแต่ว่าซั่น
เออ
อันฤทธิ์ก็ยังบ่ทันได้ออกเบิดฤทธิ์แต่กี้มันมันมันล้างบ่ออกเนาะมันเป็นคราบ
อืมๆๆรุดแดงๆ
โอ้ยจักซีนแห้ง จักขนมจักข้าว
บาดนี้
อยู่ในวัดห่อมาให้อีลอย
เมื่อห่อมาให้กิน เอามาให้อีลอยอะ
ห่อมาให้อีลอย ครับใช้เวลาเล่นอีลอยอยู่สี่ปีหรือห้าปีนี่แหละ
สี่ปี
จากนั้นมา มันสิมีเอ่อเป็นพยาบาลบัดนี้
เออ
มากับอีลอยคือกันพยาบาลลอยเอ้า
อืม อืม
พากันคิด ลองเฮามาเฮ็ดแปลกๆออกมาว่าพยาบาลลอยบ่มีในโลกนี่
เออ
กันลอยมันเป็นพยาบาลบ่ได้ เฮาอีเอาเอาบักทิศนี่ล่ะเป็นอีลอยอีลอยนี่ล่ะเป็นพยาบาลว่าซั่น
เออ เออ
เอิ้นอีลอยเพิ่นก็เอิ้นอีลอยอีลอยตลอดก็เลยมาหาชุดพยาบาล
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งไปจังนึงก็บ่คือเป็ดถือค้อนแท้
คุณหมอ
อ้าว
คุณคุณหมอเป็นหยัง
เออข่อยลงทับเส้นจากวัง
นั่น มันเป็นจังสิมัน
หลังจากเล่นอีลอยมาจน ว่าคนหูจักในนามอีลอย
อืม
บาดนี้ก็เลยมาแต่งขึ้นมาว่าเฮาเฮ็ดเป็นสารพันซะว่าซั่น
เออ
ทางวงบ่ยอมรับเด้ ว่ามีแต่ผู้เฒ่า
เออ
เฮาสิเฮ็ดอีหยังผู้นั้นกับผู้เฒ่าผู้นี้กับผู้เฒ่าผู้นี้กับผู้เฒ่า
โอ้ที่นั่งเรียกอะไรซะไอ้
แม่นเจ็ดแปดคนน่ะ อาจารย์สำเนียงอยู่วัดบันเดือนี่อุดรนี่
เออเออ
เพราะว่าเพิ่นนั่นเพราะว่าเพิ่นก็เก่งทางทางสารพันแหน่ทางไป
เออเออ
แหล่ไปหยังเนาะเพิ่นก็เลยว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดเป็นสารพันซะเป็นหยังว่าซั่น
เออเออ อืม
สารพันสิเอาเรื่องหยังแล้วว่าซั่นแรกๆเฮาก็เริ่มจากรายงานตัว
อืม
เดาด้น
อืมอืม
ก้อยซื้อว่ายายจืนตลกสดชื่นคนละหูจากดีประมาณนั้น
เออ
พูดสองพูดสามต่อเนื่องไป
ต่อเนื่องกัน
บัดนี้มาเอากันมาแข่งกันก็คือเอาเพลงแต่ละเพลง
อืม
ไผมักเพลงใดไผเอาเพลงใดมาว่าแล้วแค่แข่งขันกันก่อนสิมาเอาบ้านนั่นบ้านนี้ไปสืบเลยยามมื้อแลง
ว่า เออเออ
บ้านนั่นอยู่ไกลสามกิโลห้ากิโลสืบเอามาแบ่งกันเด้สิเขียนใส่มือไปพร้อม
อืมอืม
จนว่าได้เป็นยายจื้นบาดเนี่ย้
โอ
เป็นอันใดก็ตลกกับยายจื้นบ่ว่าสิออกไปหาพ่อใหญ่ชาลีหรือว่าสิออกไปหายายคำมอดกับเอาตลกมาร่วมกัน
อืม ก่อนสิมาเป็นยายจืนมันมีที่มาจังไหนบ่
แล้ว ก่อนสิเป็นยายจื้นคือพา
เออเปลี่ยนจากลอยมายายจืนนี่
พากันนั่งปรึกษากันว่าเรียนเรียนร้อยมาดูแล้ว
เออเออ
เรียนร้อยมาดูแล้วเฮามาเปลี่ยนเอาตลกอันใหม่
เออ
เพราะว่าช่วงนั้นบริษัทท็อปไลน์เพิ่นสิอัดอยู่ตลอด
อืม
อัดซีดีอยู่ตลอดก็เลยว่าเอาเฮาเปลี่ยนเพราะว่าอันใดก็เห็นอีลอย
อืมอืม อืม
อันใดก็ โง่มาก็ออกมาก็เป็นอีลอยคือเก่า
อืม
เออบัดนี้ก็เลยมาเอาเฮาเปลี่ยนเอาเอาอีหยังล่ะว่าซั่น
อืม
แต่งพระเอกแต่งชุดพระเอกของเก่าได้แต่งนี่หาชุดหมอลำมาใส่ก็บ่คือ
นี่ โอ้ ก็บ่คือ
แต่งออกไปนำหมอลำเป็นผู้ชายก็บ่คือ เว้าก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่ได้บัดนี้แต่ว่าคันได้สวมยายเข้ากับเป็นบุคลิกอันงองๆแงๆ
เออ
มันไหลไปคือจังบ่บ่ต้องบอกหรอกว่า
มันเป็นทางเฮา
ขอแต่ว่าป้องนั่นล่ะ
ทางเฮา
ไป <laughs> ไปหลังจากหลังจากอันเล่นย้ายมานี่ก็สิได้ชื่อว่าจื้นเด้บัดนี้
อืมอืมอืม
ก่อนที่จะได้มาเป็นจื้นยายจื้นนี่
เออ
ตอนนั้นก็เป็นรอย มันมีหมอลำมาก่อน
อืม
วงเวียนชีวิตนี่แหละ
อืม
วงเวียนชีวิต
เรื่องเนี่ย
เรื่องก่อนที่ได้เป็นอันยายจื้นชื่อจื้นเนี่ย
ชื่อเรื่องหมอลำสิลำในวงเวียนชีวิต
ครับ ปล่อยฝ่ายรับบทเป็นกระเทย
อืม
หาครูสิเล่นใส่ ตลกอยู่นำหมู่นั่นเขาก็บ่กล้าเล่น
อืม
ซุ่มแม่โขกแม่ครัวซุ่มคนเฮ็ดสุดคนหยังเขาก็เป็นกระเทยเนาะ
อืม
เขาก็บ่เล่น เอาอีลอยนี่ล่ะว่าซั่น
เออ
เอาอีลอยก็สิเป็นลอยเป็นลอยไปกับหมู่กระเทยแต่งตัวกระเทยเป็นลอย
อืม
มันคือเล่นยากแท้ว่าซั่น
เออ
เอาธรรมดานี่ล่ะว่าซั่น
เออ
หาสูตรได้บาดนี่เพิ่นหาสูตรมาให้
อืม
เอาชิ้นกระโปรง หาเสียใน
อืม
หาเสียมาอันกระแรงเสียกระเทยน่ะ
อืม
แล้วก็มีผมหน้ามาแต่งหน้าเขาคือว่าเป็นผู้หญิงบาดนี้
ใส่วิก
เสียงคนน้อยๆนะบาดนี้
เสียงมันแห้งหน่อย
เป็นหมูอีเป็นหมูอีดาวซะบ่นะอี
เออ
อันบักไฟน่ะซื้ออีดาว
ดาว
ไปเรียนอยู่กรุงเทพ
เออ
อาพาหมูมาเที่ยวบุญบั้งไฟว่าซั่น
เออ
มาแล้วบาดนี้บักแพร่
อืม
ลูกแพร่นี่เป็นเป็นไอ้เป็นไอ้ไอ้ปล่อยไฟเป็นไอ้อันอีอีดวงอีดาวนี่
เออ เออ ไอ
บ่ บ่มักกระเทยเทิงพอในเรื่องมันน่ะ
เออ เออ
ตีนยันทีบเกียร์กิ้งเก็บศอกแตกหัวเขาแตกเอ้าวะ
สั่งกระเทยแห้ง
ได้เท่าไหร่
ผู้อ้ายอ่ะ
ค่าตัวงวดนั้นในเรื่องมันสั่งกระเทยแต่ว่าค่าตัวงวดนั้นเท่าไหร่รู้จักบ่
ได้หลายปานใด
สามร้อย เรียนจนซอดแจ้ง สู้มาตลอด
อ๋อ
หลังจากมีซื้ออีจื่นเกิด
อืม
จังได้มาเป็นยาย
อืม
จังได้มาตั้งชื่อว่ายายจื้น
จังว่าย้ายจืน
หลังจากเป็นยายจังให้หนึ่งพันโอ้แห้งหลายเพิ่นสิได้ยิน
อืม บ่ได้ยินดอกว่าไปเลย
นั่นล่ะว่าเฉพาะเฮาสองคน
สองคนเท่านี้ล่ะ
ได้ได้ได้พันหนึ่ง
อืม
เล่นมาอยู่เรื่อยๆเล่นมาอยู่เรื่อยๆอัดซีดีซีดีก็ขายได้เพลงก็ได้อัดได้บัดเนี่ย
อืม อืม เออเพลงหยัง
ผู้บ่าวกินแมวดิ
ผู้บ่าวกินแมว
ขาเดพีวี
เออ
เออ
เพลง
โกโลเดียวเพลงกระเทยกระเทยกอมอบ
เออกระเทยตกห่านอีกก็มีติ
กระเทยกระเทยตกห่านมันเป็นเพลงตลกตกห่าน
โอ
เป็นตลกตกห่านเป็นทำนองของตลกอกหักนั่นแหละ
้เป็นตลกตกห่านเนาะ ที่อ่านมาจากเพลงบันทึกมา
ห่วยบ่แม่นสี่สิบสิบแปดเพลง
เพลงไหนที่มันเกิดพี่น้องรู้จัก
ผู้บ่าวกินแมว
ผู้บ่าวกินแมว
ครับ ขาเดฟเฮฟวี่
ว่าจังได๋ว่าไง
คำคำจะเวลาพอละคุมมุมพวกเขาจับคุมอยู่สารแดงปากทาง
อ๋อ อืม
ชมรมละผู้บ่าวห่างๆตั้งวงเราขาวเมาแตกเซลๆกับแกมกระโหลดเด็ดชันดีเมนูคืนนี้ละก็มีขัวแมว
อืม อืม อืม
ลักมาจากวัดผู้แล้ว ลักมาจากวัดผู้แล้วจนไก่ดับแนวแมวของหลวงตาเป็นตาสั่งหลายพวกมนุษย์กินแมว
อืม โอ
มัน้มาจากเพลงไหผีของ
เออ
อาจารย์ไอ้อย่างไรจำชื่อแล้วบ่ได้
ทำนองเดียวกัน
ทำนองเดียวกันเป็นเพลงเว้า
อืม
จากหันปังเลยบัดนี้
อื
หลังจากปังมาปั๊บ
ม
ไล่ของอีจื้น
อืม
เป็นกระเทย กระเทยชนบท ในใจอยากได้เบิดบ้านกระเทยกอมอบ
อืม เออ
เพลงมันติดหูเขาเจ้าเบิดว่าตะลองเกินสิหูเลยไม่ใช่จื้นยายจื้นเป็นคนร้อง
อืมอืมอืม
เล่นมาเล่นมาเอาไปเอามามานี่คือว่าแล้วเนาะ
ครับ
ลูก อ่าเขาเอิ้นว่า มันถึงจุดอิ่มโต
อืม
ถึงจุดอิ่มโต
ถึงเวลามัน
พอใหญ่ยงไปก่อนหมู่
อืม ไปไปทางไหน
ตลกนะ พูดแล้วไปเยี่ยมยมมาทูตเพิ่นคิดฮอดหลายพะนะอีพ่อยงเนี่ยสาธุตายนั่นละ
โอ้ ตาย อายุเราหลายปานใดเราเสียฮะ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามนี่ล่ะ
โอ้ก็ยังบ่บ่ถึงกับว่าเฒ่าคักเดะ
ประมาณ บ่บ่แล้วเป็นมะเร็ง
อ๋อ
โรคมะเร็งออกมาเข้าโรงพยาบาลสองเทีย
มันเราบ่น่าจะเป็นมะเร็งเนาะ น่าจะเป็นมะโรงไปจัง
คันมาโล่งนี่
ถ้ามะโรงก็สิบ่ทันตาย
อู้ยมือเด้มือเราเป็นมะโล่งมือเชียวไปเผาเด้
เอาที่
ใส่โล่งเนี่ยน่ะ
โอ้เจ้า โอ้มีต่อจนได้
หลังจากนั้น พอนิยมไปแล้ว
อ่า
เออกระแสของ คนเบิงซุมือนี่
อืมอืม
มีแต่อยากเต้น
เออแม่นแม่นแม่น
มีแต่อยากเต้นเว้าโดนก็บ่ได้ออกมาเล่นตลกบ่ได้จ้างมาเว้า
อืมเว้าบ่ได้ เออ
เออ
เคยเคยเจอแล้ว
ผู้ทุกข่อยนี่เหมารถมาจากโรงงาน
เออ
ตุ้มห่วมกันเหมารถบ้านมาเป็นร้อยอยากมาฟ้อน
อยากอยากมาฟ้อน อืม
คันเป็นจังซี่นี่เสียงอีสานมวยผู้เบิ่ง
เออ
แม่นกก็ได้ยินคำนี้พีคความรู้สึกของลูกเต้า ตลกสิบห้านาทีนะลูก
อืม
มันได้หยังตะกี้หนึ่งชั่วโมง
แม่นแม่น
ปีปีนั้นอัดอยู่สองชุดได้ปีเดียวเอาคิดว่าพวกผมมันสิปวดประสาทจังไหนบ่ได้รับไปนอนเลย
อืมอืม
ปีนี้เขาเอามาขายหรอก
อืม
อัดประมาณบ่ถึงเดือนเอามาขายหรอก
ขายล่ะ
ฤดูงานมันเจ็ดเดือนแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอามาขายล่ะเอาหาตลกใหม่นะหาตลกใหม่นั่งคุยกันเอาอันนี้ก็บ่ถือใจอันนี้ก็บ่ได้อ้าวสนุก
อืมอืม
บาดนี้หลังจากอันนี้เว้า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 ย้อนย้อนขึ้นไปบาดนี้กลับขึ้นมาหาพ่อยงหลังจากพ่อยงไปแล้วขาด
อืมอืม แม่น อืม
เหลืออยู่สี่คนห้าคนเอามาเล่นก็บ่คือเก่าเวลาหน่อยบีบไปบีบมาอืม
อืม แม่นแม่นแม่น มันก็ค่อย
ก็เลยได้ซื้อจากยายจื้น
อืม
แล้ววันนี้คำว่ายายจื้นคำว่าจื้นมาจากไส
เออ
ผมเป็นคนเหือหลาย
โอ้
เรียนชุดได้เปียกชุดนั้นเรียนแล้วปั้นออกขึ้นน้ำนี่ซักพร้อม
มันเลยจืด
มันจืนมันเปียกอีจืนเนี่ยเขาเรียกอีจืนเออแต่ก่อนจืนชื่นแฉะ
เบิ่งแต่งตัวเนี่ยเป็นเป็นแต่ขี้เดียจแต่ขี้เดียจมันจะยงสี่มันรอเนี่ย เออนายสถิตนี่เป็นนายสถิตที่รอ เป็นนายจืนเนี่ยเนาะเออมันก็สมบทบาทที่เฮาเรียนไป
ครับ
มันสมบทบาทแล้วก็
คือ
คนมันเลย
ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเคยผ่านเวทีมาหลายเพิ่นสิกระซิบอยู่เรื่อยเฮาก็เก็บไว้
อืม แม่นแม่น
ตัวของเฮาอยู่หลังฮ้านมีผ้าม่านบัง
อือฮึ
คันออกไปหน้าฮ้านขาเฮาก้าวพ้นออกไปอย่าเป็นตัวของเฮา
แม่น บ่
ให้เป็นตัวนั่นว่าซั่น
หน้ามือเป็นหลังมือ
ตัวนั่นนั่นแม่นไผ
อืม
หาเอา
อ้าว
ตัวอีจืนก็เคยเป็นอีจืน
จาก แล้วก็จากกันลูกแพร
ใช่ทีมบ่
ยันยันใส่นั่นแหม
บ่ได้ถีบอีหลีเด้
โอ้
คือหมายความว่า
เออ
ผมเป็นคนมักเบิ่งหนังนำ
เออ
หนังอ่าของเอ่อไอ้พนาไอ้พนานี่ล่ะ
วานาลิติไก่
บ่ว่าสิเป็นปุกมาขาบ่หนังเรื่องนั้นเขาสิมีสตันแมน
อ่าอ่าอ่าแม่นแม่น
คือผมนี่สิเป็นคนมักเบิ่งมักบทบู
อืม
แล้วบัดนี้แพ้นี่แค่แค่เดตีไปซื่อดิ
อ่าอ่า
สู้น้อยเดียวสิผมกระโดดเลย
ไอ้พ่วงพ่วงแล้วมันบ่
พงกิ้งกิ้งเอาผู้เดียวกิ้ง
เออ
ไปตำเออไปไปตำกระตาสิงเบิ่งว่าเด้
เด่น เออ
มาแล้วแพ้มาแล้ววะมาแล้ว ตรงนี้สิล็อกไว้เลยนี่
เออ
ล็อกล็อกไว้เอาแขนกล้วยทางในปั๊บ ขั้นถีบปั๊บผมสิเดียลงเลยจังซี่ล่ะมันก็สิคือจังถีบยันลงไปตืมอีกนะ
เออ เออ
คนบัดนี้เลือด กับน้ำสละน้ำฮิบูบอยเฮานี่ล่ะ
เออเออเออ
ผสมกาแฟดำ
อืม
ตีโคนเข้ากันน้ำหยอดจังหน่อยเอามาใส่มือร่องเบิ่งให้มันเป็นคือสีเลือด
อืม อืม เออ
ขอดใส่ถุงใส่ถุงเสีย
เออ
ขอดใส่ไว้เด้
เออ
มือนึงแตก ถุงเสียล้มทับเลือดแตกเดี๋ยวมือขวดเอาท่าปลายหัวลุกขึ้นมามันก็บ่แดงเนาะ
เออ
มือได้ได้ดีนะมุ้ยล้มลงไปกัดความแรกกัดส่วนถุงยางเปาะแล้วก็มันกำใส่หัวบัดนี้ย่อยเพียคนนี่ตื่นหัวแตกนี่บาดเนี่ยเอาผ้าเอาเราไปโรงพยาบาลแม่มากันยังพากันมาเรียนโยในห้องเขาเจ้าอินน้ำครับเรียนมันสมอีหลีจนอิน
เออ เออ ถือเล็กก็ที่เจ้ายินน้ำ แม่น
อินจนโอ้ยจนเป็นไงล่ะได้หยิบจักเข็มยังมือเช้ามาทำ
สุดยอดสุดยอด อืมอืมอืม
เฮ็ดเอา
โอ้ยครับเนี่ยนะคนเบิ่งเนาะ
คนเบิ่งเขาสิเห็นภาพตรงนั้น
เขาเจ้าก็อินนำ